สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพามาดูนะครับ นี่นะครับ หัวน้ำ อินฟินิตี้ นะครับ เมื่อเราได้มาเนี่ย นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีปีกอยู่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมีปีกตัวนี้ ปีกตัวนี้นะครับ ปีกตัวนี้นะครับ พอใส่ลงไปแล้วเนี่ย ปึ๊บ มันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเอาตากล้องลองดูน้ำลองดูน้ำ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ดูวงน้ำเหมือนร่มเลยนะครับ จะเป็นเหมือนร่ม เป็นเหมือนร่มที่ยังไม่ค่อยกลางนะครับ ผมก็ตกใจนะครับ ทีนี้ผมก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าต้นผม 3-4 ปีเนี่ยมันใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งน้ำมันตีแค่นี้เอง ผมก็ตกใจเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยไปศึกษานะครับ ปรากฏว่านะครับ ปีกที่ผมบอกไปตะกี้นะครับ ปีกตัวนั้นมีหน้าที่คุมน้ำให้เป็นทรงแบบนี้นะครับ ให้เป็นทรงแบบนี้ ก็คือใช้ในกรณีที่เป็นต้นทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ต้นทุเรียนปลูกใหม่ ทีนี้ ของผมเนี่ยมันจะมีต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ฝั่งนู้นข้างหลังนะครับ ซึ่งมันต้องตีน้ำให้กว้างนะครับ และมีต้นเล็ก ตีน้ำวงให้แคบนะครับ เราจะได้ไม่เปลืองน้ำนะครับ แล้วก็คุมน้ำอยู่ในทรงพุ่มเล็กๆแค่นี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราตัดปีกออกจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆมาดูนะครับ อันนี้ไม่มีปีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเทียบให้ดู เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ มีปีกอยู่ก็คือซื้อมาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซื้อมาจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้ตัดปีกออกแล้วนะครับ มันก็จะกลมหมดเลยนะครับ ไม่มีปีกแล้วนะครับ ไม่มีปีกแล้ว นะครับ ถ้าเราเอาตัวใหญ่มาถ้าเราเอาตัวที่ว่าตัดปีกแล้วมาใส่จะเป็นยังไงมาดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ วงน้ำก็จะกว้างเลยนะครับ ตากล้องแพนดูข้างๆว่าน้ำไปถึงไหนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือตัดปีกแล้วนะครับ ใช้ในกรณีที่ ทรงพุ่มมันใหญ่แล้วนะครับทรงพุ่มมันใหญ่เราค่อยตัดปีกออกนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาตัดปีกกันนะครับเพื่อนๆปีกตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีเทาๆที่มันเคลื่อนอยู่เนี่ยครับ มาดูวิธีการนะครับ ก็คือ เราถอด ออกนะครับ หมุนตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ไม่ต้องสุดนะครับ ไม่ต้องให้มันหลุด แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ให้เดือยตัวนี้มันออกมาได้ เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาได้ นะครับ ส่วนปีกนะครับ มันก็จะมี ร่องบากอยู่แล้วนะครับ เราก็ตัดตามร่องบากนะครับ ตัดตามร่องบาก นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับกลมแล้วนะครับ อันนี้คือปีกมันที่เราตัด นะครับอันนี้คือปีกที่เราตัดนะครับ ปีกที่เราตัด <coughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นกลมแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่กลับไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปตรงๆนะครับหย่อนเข้าไปก่อนนะครับเดือยก็ใส่เข้าไปในช่องว่างนะครับ ลงมานะครับ แบบนี้ครับแล้วก็กดลง แล้วก็ล็อก